นี้นะครับมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการกีฬานิดหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้เห็นสมาคมหลายสมาคมก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะงบเรื่องของเบี้ยเลี้ยงนักกีฬานะก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับการเบิกจ่ายช้าจังเลยแนวทางจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอยู่ภายใต้กำกับดูแลของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับในฐานะที่เป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแต่กำกับดูแลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วยเมื่อวานนี้นะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหานะครับการอนุมัติเงินเก็บตัวฝึกซ้อมกีฬาซีเกมอาเซียนพาราเกมส์นะครับพร้อมกับสั่งการให้กองทุนและก็สมาคมในการดำเนินการเบิกจ่ายให้ถึงมือนักกีฬาโดยด่วนนะครับอันนี้สั่งการย้ำในที่ประชุมเลยนะฮะมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าท่านรองนายกรัฐมนตรีคุณอรรถกรศิริลัทธยากรท่านรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับพร้อมด้วยมีผู้เกี่ยวข้องอย่างคุณณัฐริยาทวีวงศ์นะครับ ท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเข้าร่วมประชุมวาระสำคัญนะครับตั้งแต่เรื่องของการพิจารณาอนุมัติแผนงานที่มุ่งเน้นขับเคลื่อนยกระดับกีฬาของชาติตามนโยบายของรัฐบาลต้องใช้กีฬาเป็นกลไกในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและก็สร้างรายได้เข้าประเทศนะครับเช่นการแข่งขันวิ่งเทรลระดับนานาชาติอันนี้จัดที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็จะมีจะจัดที่เบตงนะฮะยะลาด้วยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจากนี้คณะกรรมการยังได้อนุมัติเงินค่าเก็บตัวฝึกซ้อมนักกีฬานักกีฬาซีเกมเอเชียนพาราเกมส์นะครับมูลค่ากว่าสองร้อยแปดสิบล้านบาทพร้อมเร่งรัดให้มีการเบิกจ่ายให้ถึงมือนักกีฬาโดยเร็วนะครับโดยคณะกรรมการให้ความสำคัญกับการดูแลนักกีฬาอนุมัติหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินให้รวดเร็วนี่ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเพราะก่อนหน้านี้นะฮะถ้าจำกันได้นักกีฬาไปแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆนานาก็จะมีปัญหาเรื่องของการเบิกจ่ายเงิน
อืม
ค้างกันมาตั้งแต่รัฐบาลที่ผ่านมานะครับแต่พอมาถึงยุคนี้ก็อ้าวได้ดำเนินการในการปรับแก้คือนักกีฬาถ้าหลังบ้านดีหลังบ้านเข้มแข็งก็มีกำลังใจในการไปแข่งขันกีฬานะถ้าหลังบ้านไม่ดีดูแลไม่ได้เงินไม่ถึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เบี้ยเลี้ยงเบิกจ่ายไม่ดีมันก็หมดแรงอ่ะ
ใช่จิตใจก็ห่อเหี่ยวอืม
หมดแรงวิ่ง เออ พอเจอเนี่ยท่านไปทุบโต๊ะเปี้ยงเลยแก้ปัญหาจัดการคือบุคลิกผู้กองเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะฮะ
อา เข้มขึงขัง
ทีนี้ จัดการเดี๋ยวนี้เร่งเดี๋ยวนี้ติดขัดอะไรดำเนินการแก้ไขติดยังไงนะฮะและจ่ายเงินผ่านธนาคารด้วยผ่านแบงก์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กดปุ๊บผ่านแอปรวดเร็วฉับไวไม่ต้องรอผ่านสมาคมไปเบิกกับสมาคมเดี๋ยวก็ไปหักเงินนักกีฬาอีกอันนี้ใจตรงเลย
อืม ใช่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงใจนะ
นี่นะฮะ ครับ
สำคัญให้กับนักกีฬาด้วย
อ่า
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยในอาเซียนเกมที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้